บางส่วนของซีเราะห์ท่านนบีเนี่ยเราเอามากล่าวไว้เนี่ย นะฮะถือว่าเป็น ส่วนที่น่าสนใจแต่สำคัญคืออย่างที่บอกไปแล้วนะว่าซีเราะห์ประวัติศาสตร์เหล่านี้เนี่ยสมควรที่จะ ถอด บทเรียนมาด้วย สมควรที่จะถอดบทเรียนที่ได้จากอายะห์ เลยหรือว่าประวัติศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยให้กับผู้ฟังเขารับรู้ด้วยนะครับ ถ้า สถิติ นำเสนอดีมาก สถิติ อย่างเช่นเราต้องการที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าตัวตายในสังคมใช่ไหมฮะคนฆ่าตัวตายเยอะมากเราก็บอกว่าเออเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยดูซิ คือบอกว่าหลักการอิสลามให้กลับมาสู่หลักการอิสลามใช่ไหมฮะจะลดภาวะการเครียดการฆ่าตัวตายยกสถิติมาได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่เขาฆ่าตัวตายที่อยู่ยุโรปหรือประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยฆ่าตัวตายอัตราส่วนเท่าไหร่ประเทศมุสลิมเนี่ยเขาฆ่าตัวตายกันไหม เท่าไหร่เราก็จะเห็นภาพเออเราเห็นเออจริงๆแล้วมันเป็นภาพภายนอกที่ว่าเป็นความสุขใช่ไหมฮะแต่ภาพที่แท้จริงก็คือการอยู่ในหลักการอิสลามก็ตามแต่บางทีมุสลิมประเทศยากจนก็เรายอมรับใช่ไหมฮะแต่พอมาดูแล้วเนี่ยอัตราส่วนของคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยน้อยมากแสดงว่าเขาอะไรฮะ มีความสุข แม้ว่าเขาจะยากจนไปบ้างก็ตามเราสามารถหยิบยกตรงนี้ได้หรือบางที สถิติเรื่องการปะปนระหว่างชายหญิง มีผลไหมสำหรับการเรียนการศึกษาของอเมริกาเขามีงานวิจัยออกมาเป็นยังไงคนที่เรียนแยกระหว่างชายหญิงเนี่ยมีศักยภาพในการศึกษาเนี่ยมากกว่าอันนี้เราหยิบยกมาเลยได้เช่นกันนะฮะหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ประวัติการหย่าร้างการแต่งงานอะไรต่างๆมากมายนะครับประการที่หก ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐาน เช่นกันนะฮะก็คือในภาษาอาหรับเขาเรียกแบบนี้ ใครเข้าใจความหมายบ้างครับ ใครเคยได้ยินบ้าง ใครเคยเห็นคำนี้บ้างอ่านออกไหมเนี่ยในมือนี้
ครับอาจารย์ ตัวอะไร
วัจฮุดดีลาละ คืออะไร
หน้า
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 ไม่ใช่
การแสดงผ่านสีหน้าเอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเกี่ยวกับสาร ไม่ค่อยเข้าใจ
ดีลาละเนี่ยแปลว่าหลักฐาน
อะไร
การชี้ วัจคือหน้าหรือว่าเป็นมุมมุม
อ๋อ
วัจฮุดดีลาละแปลว่า จุดที่เราต้องการชี้ให้คนฟังเห็นในอายะเหล่านั้น จุดที่เราต้องการจะชี้ให้คนฟังในเห็นวัจฮุนี่คือจุดมุมเราต้องสามารถชี้ได้ ว่าสิ่งที่เราต้องการจะบอกกับอายะนี้เนี่ยคืออะไร เพราะบางทีเรายกหลักฐานเราไปอ่านหนังสือมาแล้วบอกว่าอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้แบบนี้เราก็กล่าวอายะอัลกุรอานพอกล่าวเสร็จแล้ว คนฟังก็ยังนั่งงงเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวกันยังไงอายะนี้ แล้วก็มาเน้นอีกทีหนึ่งว่าดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวแบบนี้นะครับเห็นไหมครับอัลลอฮ์พูดแบบนี้แล้วก็เน้นจุดตรงที่เราต้องการจะหยิบยกมาให้กับผู้ฟังได้รู้ แสดงว่าตรงนี้การยกหลักฐานตรงนี้เนี่ยนะสิ่งที่จะตามมาจากตรงนี้ก็คือ การที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องยกเอาทั้งหมดของหลักฐานมา บางทีอายะหนึ่งอาจจะยาว จุดที่เราต้องการเนี่ยคือนิดเดียว เราก็ไม่ใช่เราอ่านอ่านมายาวพืดเลยแล้วก็แปลความหมายมายาวพืดเลยคนฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเออเพราะคนฟังเราต้องทราบนะฮะบางทีเขาก็เป็นคนทั่วๆไปฮะเขาไม่ได้ศึกษาเหมือนกับเราเขาฟังเออแล้วมันเกี่ยวกันตรงไหนวะเนี่ยมันตรงไหนที่เขาต้องการชี้อ่ะ ดังนั้นเนี่ยหากเราต้องการจะยกยาวเนี่ยไม่สมควรแล้วแต่สมมุติจะยกยาวเราก็ต้องชี้เขาเห็นว่าตรงนี้ครับที่หมายถึงนี้ตรงนี้เนี่ยหลักฐานอยู่ตรงนี้ครับที่เราบอกตรงนี้เราก็ต้องเน้นไปหรือที่จะให้ดีก็คือยกสั้นๆจุดที่เราต้องการจะชี้เท่านั้น จุดที่เราต้องการจะชี้เท่านั้นว่าที่เราจะเอาจากอายะนี้เนี่ยคือตรงนี้นะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าในอายะ